พี่ถ้าสมมติว่าวันนี้ผมเป็นคนดีพี่จะโกรธผมปะ
เป็นไปไม่ได้
พี่ไปดูเกมหนึ่งมาทุกคน
ออกเกมอะไรเหรอพี่เกมอะไรเหรอ
เกมมันน่าเล่นมากเลยเกมมันเริ่มต้นด้วยตัว R ลงท้ายด้วยตัว V เกมอะไรอ่ะ
อาชินิแม็ก
ROV นะครับโอ้โหพี่ไปเห็นอันนึงอะ skin ใหม่ของลิ้นเลียน่าอะไรสักอย่าง
อะไรลิเลียหลังนะพี่เมื่อกี้ทุกที
ลิเลียน่า
แล้วก็ตัวละครเอลสูนะครับ
เอลเซ่พี่เอลเซ่
เอ้ยทุกคนเล่นโหมดอะไรกันดีครับผม
อะไรนะพี่พูดอะไรไปนะ
เฮียจังหวะเหอจังหวะเหอ
พี่ฟาร์มเราโหลด ROV ได้ที่ไหนอะพี่
โหลด ROV ได้ที่นี่เลยครับเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับผม
มี ROV ใน Roblox เหรอพี่
มีดิวะ
งั้นเราเล่น ROV ทำไมเราไม่เล่น Roblox
เพราะว่าเกมจริงนะครับสนุกกว่าเยอะ
เก่งมากครับเก่งมากครับพี่ชายเก่งมาก
นี่ไงพี่ว่า skin ใหม่
Skibidi Toilet
ไม่ทันแล้ว
อันนี้โหมดอะไรนะ
เรียนแบบไง
ใช่เหรอ
เรียนแบบนะครับท่าทางก็ต้องเรียนมานะครับ
ผมจะว่าเรียนแบบยังไงคือผมยังว่าไม่เสร็จเลย
ไม่ทันแล้ว
แต่มีเกมนึงนะไม่ต้องต่อเวลาเลยนะครับโอเคไม่ทัน
เฮ้ยพี่ฮันเตอร์
ว่าไงโอเว่นคุง
ต้อนรับเช้าที่แสนสดใสด้วยการดวลกันแบบสุภาพบุรุษ
อะไรวะเฮ้ยเวลามันไหลไปเร็วมาก
เมื่อยอะดีทีเนี้ย
โอ้ยไม่ทัน
มึงเริ่มเล่นได้ไม่เท่าไหร่กูไม่รู้จักว่าตัวนี้ตัวอะไร
เฮียใครว่ากิวเดอร์มากูจำหน้ากิวเดอร์ไม่ได้ตัว main กูแท้ๆ
ใครว่าจุนเปมา
พี่จุนเปด้วยสัตว์
ไม่ทัน
ตัวเหี้ยอะไรไอ้เหี้ย
เคยวาดไม่ทันเป็นตัวก้ามาเลยแล้วแบบหน้าแบบเต็มมาก
คงพี่ก็มาเป็นตัวก้าเหมือนกัน
เชื่อกูลืมหน้า
โอ้ย
มันเป็นใครยังไม่รู้เลย
โอ้
ไอ้ Skibidi Skibidi
คือผมเริ่มไม่มั่นใจทำไมถึงมีคนว่าบิมสโตนมาวะงง
มีบิมสโตนได้ยังไง
พี่กิวเดอร์พี่
กิวเดอร์ไม่ใช่บิมสโตนเหรอโอ้ชิบหายแล้ว
คนละค่ายคนละค่าย
เฮ้ย
กูไม่รู้ว่าตัวอะไร
ทำไมถึงมีอันนี้คือพิกซี่เหรอคือถ้าพี่ออกคลิปนี้ไปเขาจะมี skin ใหม่เข้า ROV นะพี่
skin นั้นก็คือ
skin จุนเปอะพี่
โอ้
<laughs>
ไหนคิวเดอร์
มันคือตัวอะไรอ่ะ
เท่
ไม่รู้แต่กูพิมพ์ไปว่าโพไซดอน ROV
โพไซดอน
เหมือนอยู่เหมือนอยู่
เหมือน
เหมือนจะจัดว่าเป็นตัวเหี้ยอะไรเป็นแฟรงกี้เลย
กลายเป็นแฟรงกี้
นวดตามได้แค่นี้
แว่นกูเลนลากันเว้ย
มาผิดเรื่องเลย
ไหนฮันเตอร์ฟอร์เรน
ฟอร์เรนเหรอ
โคตรเท่
ทำไมต้องเป็นขนาดนั้นครับพี่
ตัวหน้าหล่อ ต้องยังไม่ได้เลย
อันนี้ spoil skin ใหม่หรือเปล่าครับก็คือ Skibidi
โกโรเจอร์
เปลี่ยนเลย
ลุงอยู่แล้วเปลี่ยนเป็นจุนเปย์เลย
พี่สุเกะนี่หว่า
กลายเป็นจุดเปย์
เปลี่ยนเลย
ผม
ผมสั้นดิ
ว่าอะไรไปวะ
เฮ้ยตัวสไน
เท่มากเลย
ถูกแน่
พี่แบบพี่ลืม detail ไปแล้ว
กลายเป็น
พี่จำท่ามันได้เว้ยแต่พี่ว่าไม่ทัน
โคตรเหี้ยเลย
ใช่
ตัวเหี้ยอะไรวะ
ตั้งแต่พี่ฟาร์มว่าคือมันกลายเป็นแลมโบ้
MK47
เฮ้ยรู้ได้ไงอันนี้ผมวาดฟอเรสไม่ทันพี่มันไม่มีหนวดลืมวาดหนวด
สกินที่ใช้แล้วโกงมาก
ไม่รู้ใคร
กลายเป็นใคร
เปลี่ยนทรงแล้วเปลี่ยนทรงผมแล้ว
ผมนึกว่าคิวเลน
ใส่เสื้อให้ด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่
Feel the sun
คิดอะไรไม่ออกจบที่ยอนไปเฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้ตัวอะไรนะ
ตัวลิ้นเลียหน้า
ลิเลีย
กูว่ามึงวาดเหมือนอีกตัว
มันกลายเป็นคิกซี่ผมคิดว่าคิกซี่
กูนึกถึงอีกตัวหนึ่งในอีกเกมหนึ่ง
ปุ๊ก
ตัดผมมาด้วย
อย่าเหยียบดอกไม้นะ
ได้มาแค่นี้เลย
ข้างบน
อากาศข้างบนเป็นไงบ้างเอ
ไอ้เบิร์ดไทกาเลย
ไม่กีล่า
คีกะพี่ก็ชื่อคีกะ
เอ้านี่คีล่ามันหายกลายเป็นตัวอะไรขอดูหน่อยดิ
ฟักทอง
ไม่รู้จำไม่ได้เด็ก
คือตัวนี้
เลย
มาถึงกูเหลือแค่นี้พี่โอเคกูรู้แล้ว
โดนเมื่ออีเทนเป็นเรียบร้อย
ดราม่านะ
เวลิกู
เฮ้ย
โยน
พี่อายลงสีทันได้
โยนแน่
Feel the sun เป็นไงยอนกู
กลายเป็นรุ่นที่10
รุ่นที่10เลย
เหลือแค่หน้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแก้ให้พอดีรู้
เอ้ย
มาแค่ธนูด้วย
ดูเนี่ย
ธนู
วาดไม่ทันเวลาเพิ่งเหลือนิดเดียว
ยื
มีจุนเปย์ทุกรูปเลยว่ะ
เอาแอนิเมชันโหมดช้าโอเคป่ะฟุกโอเคป่ะเอาโหมดอะไรต่อดีฟุกพี่คิดไม่ออกเลยอะ
อืม
ตามนั้น
ตอนนี้คือว่า ลูกผมมันภาพโหลดไม่เสร็จอะพี่เพราะว่า โอ้โห ถ้ามี skin จุนเปพี่ฟาร์มจะ วาดทุกวันเลยครับ
กูจะเป็นโนหนึ่งเกมนั้นเลยโดยเล่นแค่ตัวเดียว เติมซื้อทันที
ซื้อ skin
ซื้อ skin ดิสัตว์ให้พูดเลย
pro player จุนเป
ได้
คือเขาจะเป็นจุนเปโนหนึ่ง
ชื่อในเกมไม่ใช่ชื่อฟาร์มนะชื่อ
ซื้อจุนเป
<laughs>
ตัวที่ฟุกวาดมามันตัวสีแดงป่ะฟุก
ใช่
สีเขียวพี่
รู้ได้ไงอ่ะ
พี่ฟุกวาดมาหลอดแน่
เฮ้ยตัวแดงตั้งเยอะตั้งแยะ
ก็ได้เดียวกัน
เอา ตัวอะไร
นี่แบบเพิ่งรู้เลยว่าจุนเปเป็นตัว meta ของเกม
เกมมันก็โฮกับอนิเมะเยอะนี่ใช่ไหม
ใช่มีโอ้ยกอนนะพี่โอ้ยกอนอะพี่ ทุกคนที่ผมหยิบ skin กรไปอะพี่มันจะมีคนชอบเปิดไมค์แล้วก็ตะโกนว่าโอ้ยกอนตลอดเลยพี่นั่นแหละพี่เอาวีตัวเฉลี่ย
Gotta get it on, we gotta move it. If you're gonna do it, then gonna need to prove it. Yeah, everybody just talk, nobody really do it now. Now you gotta keep it to yourself until you lose it. Thinking that you're gonna need.
ไม่ทัน เฮ้ย
โอเว่นวาดเกย์อย่างนั้นเหรอ
Someone to tell you you should judge, but you're gonna break the walls. Hit 'em with the fake, you know you cool, get low and prove 'em wrong.
เอาแล้วว่ามิสเตอร์เดี๋ยวมันเงียบไปเงียบไป
มึงพูดไปเขาก็ใส่เพลงอยู่ดีมึงเข้าใจวะมีแต่คนถามเมื่อไหร่ฮันเตอร์จะเลิกหลอยถ้วยคุณก็ดูเนี่ยคุณก็ดู
เลยถ้วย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 
Smile face living for love. I won't give it up to fight in my life. Standing off and groove on time.
หมดเวลา
หมดเวลา
แต่ไม่
ไม่
เฮ้ย
ทัน
Tokyo breeze and going to relax your feelings when times get too rough. Oh yeah, night and day I'm fading, going to relax.
ขอ
ขอให้หยุด
เล่น
เกินเพื่อนเล่น
Your feelings, there's no time to explain.
แม่นั่นแม่เธอเหรอ
ไม่นะโลกพี่นนท์
ทำไมจุนเปมันเยอะจังวะไอ้เหี้ย
คือผมเลยว่าตัวละคร ROV แค่ภาพแรกอะที่เหลือผมวาดแต่จุนเปเลยพี่
ไม่รู้หรอกนะว่าก่อนนั้นนี่เกิดอะไรขึ้นจะตอบมั่วๆแล้วกัน
ไอหัวหมูนี่มันชื่ออะไรหมูป่าบุกทะลวง
อิโนสึเกะ
หมูป่าบุกทะลวงพี่
มันกลับมาแล้วเหรอ
ติดเหลืองเลยคลิปนั้นไอ้สัส
ทำไมอะพี่มันไม่ชอบบุกทะลวงหรอ
มันว่ามันบุกทะลวงเกินไปเย้
อ้าวคิดกาติกันนั่นเหรอ
ใครมันกล้า report พี่วะโหกาเกินกูที่รอดทุก season ไอ้เหี้ยงง
หยุดดิสัส
กังฟูแพนด้านี่เป็น furry ปะ
เป็นพี่เป็น
เพราะฉะนั้นพี่ไปดูกังฟูแพนด้าภาค5เว้ย
มาเหรอ
ใช่พี่ดูภาค5มาเออพี่เห็นนางพญากับชีฟูแต่งงานกันอ่ะอันนี้พี่ดูถูกไหมวะ
ไม่ถูกไอ้ตัด อีกสักรูปหนึ่งจะเป็นอะไรไป
กูเหี้ยทุกรูป
เชี่ย
ไอ้
เป็นอะไรโอ้ยเป็นอะไร
โคตร good ending เลยว่ะ
เฮ้ยกูจริงว่าตอนนี้คือกูโทษอ่ะ
ยังไม่จบครับเพราะซูคุนะมันยังไม่ได้เอาจริง
เอาจริงก็สู้จุนเปไม่ได้หรอก
ก็ถูกแล้วก็ถูกเออใครจะไปสู้จุนเปได้วะ
กอบกู้ชิบูย่าบอกเลยจุนเป
ก็ใช่ใช่เฮ้ยเสร็จแล้ว
เฮ้ย
ไหนขอดูด้วยมี ROV กี่ลูก
ไหนดูดิไหนพี่ฟุ๊ก
เห็นว่า
เฮ้ยว่าหลอนไงเอาวีพี่บอกแล้ว
ไม่นะมันจะเกิดอะไรขึ้น
โดนเลย
นานี้
นี่ก็
มา
เมนฟุก
นาอิน
ลาก่อนนะว่าแผ่นหลังแผ่นหลังผู้ชาย
อันนี้แหละที่ผมขำเลยโอ้
น้ำพุล้น
อันนี้กดบัฟ
ไหนมาหลอดมาหลอดอยู่ไหน
ไหนเขาว่าแอนิเมชันอะอยู่2เฟรมไอ้เหี้ย
มันหมุนอยู่นะมันหมุนนะ
พี่มันมีคนบอกว่าถ้าจุนเปเอาจริงเผื่อสุคุนะตายเลยไม่ได้สู้ด้วย
ใช่สุคุนะไม่ทันรู้ตัวเลยไอ้ทันจิโร่สรุปเราเล่นหัวข้ออะไรนะ
เฮ้ยมันมี skin collab จริงๆพี่
แล้วแบบมึงไม่วาดตัวละครตรงๆไปเลย ROV เกมดีเฮ้ย
เกม
แถม
จิโร่ตัวปลอม
บวมน้ำ
ROV เกมดีครับ
เกมดีครับเกมดีครับ
มูมาพุทธรู้ไม่อันนี้เขามาป้องกันทันจิโร่ไง
อ๋อ
จริงแล้วแบบ
โอเค
จริงแล้วจุดเปย์อยู่ข้างหลัง
อ๋อ
เนี่ย
บาดแผลที่กลางหลังมาแล้วเดี๋ยว
ไม่ ย
ใช่
โดนแก๊งโดนแก๊งอันนี้เพื่อนโดนแก๊ง
โอ้ จุนเปนี่สายป่าด
โดนแก๊งกันดิเนี้ย
อะไรแบบวะ อ๋อ
คิว
คิวก่อน
เกิดขึ้นได้ที่ใด
มันเหมือนฉลามอ่ะฉลามปะ
ใช่
โดน
มาแล้วฉลามมาจากไหน
โดนแน่
ไอ้ยี่ปลาไหลกูกลายเป็นฉลาม
ฉลามแล้วชอบงับคุณ
ส่วนผมอะชอบไงเงา
จุนเปต่อยทุกคนเลย
ชาร์กแมนเลย
ตัวเมตา
ไอ้เหี้ยวะ
เปลี่ยนอารมณ์ไวจังอะ
ซ้ำศพซ้ำศพซ้ำศพ
ซ้ำไอ้
ร้อง
ซ้ำ
เลย
ทุกขาวไม่จริงๆแล้วเนี่ยเราสักผ้า
เอาประตูไปแล้วครับ
ส่วนเสียก็จับเข้าประตูดู
ชอบอันนี้ชอบอันนี้
โอ้ มีคิวก่อนอยู่รูปเดียว
เหี้ยหนึ่งรูปหลายอารมณ์สุดๆอะชอบการที่พี่จบที่สักผ้า
เอ้ยอะไรไอรีไอรีดูออก
ไปแล้ว
ไอรี
ไม่รู้ตกยังไงใครจะตัวมันนิดนึง
ไอกุล่าฟูบุกิแน่นอน
ใช่ใช่ skin นี้ที่พี่ซื้อ800 กว่าบาท
ดาวเกตให้ผมดาวเกตให้
เฮ้ย
skin หมดเหรอ
ที่ดาวเกียรติเนี่ยอันนี้เซนเซอร์แน่เลย
ต้องเอาสติกเกอร์มาแปะ
ใช่
รับได้เลย
รับได้เฉย
เหี้ยอายแบบ
อีตัวเมตา
ตอนแรกว่าจะว่าไอริ
น่าไอวิน
ไอ้คนที่พูดคำนี้เหลือครึ่งหนึ่งเลยไม่รู้ทุกคำทุกคนอะ
นี่ขนาดยังไม่เอาจริงนะเนี่ย
ได้
เหลือครึ่งหนึ่งแน่นอนกูบอกเลย
มันโคตรเท่เลยวาง
ได้เลย
นอน มองฟ้าเลย
ไม่ทันกันเหรอช็อกโกแลตหก
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะก็เลยแบบอ้ามือเปื้อนเล่นเกมไม่ได้
เล่นเกมไม่ได้
เอาวีไม่ได้แล้ว
เพื่อนก็ต้องเช็ดพี่
เช็ดแบบเล่นต่อได้เลย
นี่เมชั่นเลยว่าอันนี้แบบ
ไหน
โดนยิงโดนยิงแล้วก็เอามือไปเช็ด
โอ้ จริง เฮ้ยอันนี้ใครอ่ะ
ไวโอเลต
ไวโอเลตไวโอเลตอันนี้ผมกะจะแบบให้มันเพิ่มมาขึ้นมาเรื่อย
ใส่เสื้อให้เลย
ไม่เห็นเลยว่าตัวน่ารักน่ารักอย่างนี้เลย
จนไป
โอเคคุณรู้
พี่รู้อย่างทำไมพี่ไม่ได้วาดนะพี่
ไปต่อยเขาเนี่ย
ต่อยเขาทำไม
ยิง
ทำไมไม่กูป้อมเลย
โปเกมอน
ป้อมตีไม่เข้า
ป้อมตีไม่เข้าออกแทง
เป็นทุกสายได้
ไอ้ ฮันเตอร์ไอ้เด็ก
แทงหันสายแล้ว
จริงๆแย่จริงฮันเตอร์แย่จริง
โคตรแย่เลย
เฮ้ย
เฮ้ยสวยจริง
ไม่
ไม่ได้วาดเลย
ไม่ได้วาดตัวนี้
พี่ก็ไปเอาออกให้ซึ่งมันวาดยากเลย
เอาออกไปเลย
ไม่เห็นมี
ของชอบเลยแอดซินชอบว่ะ
ของชอบเลย
อ๋อคิวเดิน
เล่นมากัน
สกีบีดี
โดนพี่นนท์เข้าสิง
คิวเลยเยี่ยมเวิร์ด ผมได้เติบโตขึ้นแล้ว
เอาหลังเลย เออแต่ก่อนพี่ฟุ๊กไม่ว่าอะไรอย่างงี้นี่
สิง
คิวเลยตอกเยอะ
ก็ตัวมันต้องเข้าละอะ
ไม่รอดเลยคิวเลย
อ๋อมาช่วยใช่ไหม
สองตัวแรกเหมือนมาโปรโมทแล้วอยู่ดีก็ตัดเข้าเนื้อเรื่องจริงๆอย่างนี้ป่ะ
ตอนนี้ ROV มีกิจกรรมรับสกินไทย เสือสมิงลิเลียน่า สกินมีเอฟเฟกต์ด้วยนะ รับฟรีไปพร้อมกับสกินใหม่ Elsu ได้เลย แถมเกมยังจัดกิจกรรม ชิงรางวัลที่แจกให้ยัน iPhone 15 Pro Max รีบเข้ามาเล่นเกมกันได้เลย วู้ฮู้